สวัสดีจ้า มาพบกับไก่ที่ช่องไก่บ้านนาพาเลาะ มื้อนี้ไก่สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งพืชผักที่อยู่ในสวนไก่นะจ้า ที่ทนแดด ทนความร้อน ทนหนาว แล้วก็ทนฝนนะจ้า จะมีประมาณ 10 อย่างนะจ้า 10 อย่างที่มีความทนนะจ้า คันเพื่อนๆ จะเอาไปปลูกอยู่ในสวนเพื่อนๆ ก็สามารถรอดในหน้าร้อน หน้าฝน แล้วก็หน้าหนาวนะจ้า มาเบิ่งนะจ้า กล้วยจ้า กล้วยนี่สามารถปลูกได้เด้อจ้า คันสิดีกะ คันเฮาบ่อยากรดน้ำ เฮาก็ปลูกช่วงหน้าฝนนะจ้า ขนาดไก่บ่ได้ตัดแต่งใบออกเด้อจ้านี่ ก็ยังสามารถออกเครือแล้วก็เป็นหมากนะจ้า นี่ก็จะปลูกไว้รอบสวนของไก่ได้เด้อจ้า มีแต่ต้นกล้วยเด้อจ้า มีเครือเกือบทุกต้นนะจ้า มีเครือเกือบทุกเหง้านะจ้า ต้นกล้วยทน มีความทนนะจ้า คันปลูกไว้ในสวน สมมุติว่าเพื่อนๆ บ่มีเวลามาดูแลสวนนี่ ก็ปลูกต้นกล้วยไว้ในสวนได้นะจ้า จ้า อันดับที่สองที่ทนแล้งได้ดีที่สุดก็คือ นี่จ้า เฮาบ่ต้องรดน้ำดู๋ก็ได้จ้านี่ ก็บ่ตายได้จ้า ต้นดอกแคนะจ้า อันนี้หัวแต่ปลูกช่วงหน้าฝนหนึ่งเด้อจ้านี่ ก็ออกดอกแล้วได้จ้า ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว ดอกแคสิออกดอกช่วงหน้าหนาวจ้า นี่ก็ปลูกไว้หลายได้จ้า ประมาณหลายต้นเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดต้น ที่ปลูกใหม่นะจ้า อันเก่านี่ก็ต้นมันสูงแล้วบ่ได้ตัดลงนะจ้า สองสามต้นนี่นะจ้า นี่จ้า ที่ทน อันดับที่สองนะจ้า ก็คือดอกแคนะจ้า อันดับที่สาม นี่จ้า ต้นดอกกระเจียวจ้า อันนี้บ่ได้หดน้ำเลยนะจ้านี่ แต่ว่าก็บ่ตายจ้า นี่ต้นดอกกระเจียว แม่ซื้อพันธุ์มาทางออนไลน์จ้า เอามาขยาย แต่ว่าจะเป็นดอกช่วงหน้าฝนนะจ้า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าหนาว ดอกกระเจียวก็เลยเหี่ยวลงนะจ้า ก็สิยุบลงแล้วก็จะเหลือแต่หัวจ้า คันช่วงหน้าฝนนี่ก็จะเริ่มโป่งหน่อแล้วก็เป็นดอกใหม่แล้วจ้า อันนี้อันดับที่ 3 นะจ้า ที่ทนแล้ง ทนฝน ทนหนาวได้เด้อจ้า แล้วเราก็บ่ได้รดน้ำดู๋เด้อจ้า สามารถรอดได้เด้อจ้า อันดับที่ 4 เด้อจ้า นี่จ้า มะเขือจ้า ต้นมะเขือก็อยู่ได้ประมาณปีหรือว่า 2 ปี คันเราดูแลดีเด้อจ้า นี่จ้า กำลังเป็นดอกก็มีจ้า อันที่เป็นหมากแล้วก็มี มีมะเขือเปราะ มื้อวานนี้เก็บไปได้หลาย ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่จ้า มะเขือเปราะ แต่ก็ปลูกไว้หลายนี่เด้อจ้า มะเขือ เพราะว่ามันปลูกง่ายนะจ้า เราบ่ได้รดน้ำบ่อยคือจั่งผักแนวอื่นนะจ้า นี่อันดับที่ 4 ในการปลูกง่ายนะจ้า อันนี้เป็นมะเขือยาวต้นหนึ่งนะจ้า อันนี้แม่ว่าปลูกไว้ตั้งแต่ได้ปีกว่าแล้วจ้านี่ ไก่กะบำรุงใส่ปุ๋ยแล้วมันก็เลยออกหมากใหม่เพิ่มจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ เป็นเจ็ดหมากนะจ้ะ ต้นเดียวนะจ้ะ ก็อยู่ได้โดนนะจ้ะ เจ็ดแปดหมากพุ้นล่ะ หมากที่แปดอยู่ข้างใน ก็อยู่ได้ประมาณปี 2 ปีพุ้นล่ะจ้า คันเราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย รดน้ำดีๆ นะจ้า ทนนะจ้า อยู่ได้หลายปีจ้า อันดับที่ 5 จ้า ก็เป็นต้นกะเพราจ้า กะเพรานี่ก็ทนคือกันนะจ้า เราก็บ่ได้รดน้ำดู๋นะจ้า กะปลูกติดครัวเรือนเราไว้นะจ้า เวลาเฮ็ดผัดกะเพราหรือว่าผัดเผ็ดอิหยังกะ เราก็สามารถเอามาเก็บเฮ็ดแนวกินได้นะจ้า เฮ็ดรับประทาน ประกอบอาหารได้เด้อจ้า นี่จ้า ไก่ก็ปลูกไว้ ย้ายไว้ อันนี้มันเป็น คือจั่งว่าเฮาบ่ได้ซื้อในมาดู๋นะจ้า สมมุติว่ากะเพรานี่ป่งดอกออก ออกดอก ออกใน ออกเม็ด เม็ดก็จะหล่นลงไปใส่พื้นนะจ้า แล้วก็เกิดใหม่จ้า เกิดง่ายนำจ้ากะเพรานี่ แถวสวนไก่นี่ก็จะมีเบี้ยกะเพราน้อยๆ หลายบักคักเลยจ้า เพราะว่าในมันหล่นแล้วก็จะเกิดใหม่ เฮาก็บ่ได้ซื้อใหม่เพิ่มจ้า นี่กะเพราปลูกง่าย อันดับที่ 5 จ้า ที่ปลูกง่ายนะจ้า อันดับที่ 6 ก็คือผักขาจ้า นี่ผักขาแบบไร้หนาม อันนี้ไก่สั่งมาปลูกนะจ้า กำลังป่งยอดได้จ้า ผักขานี่ก็เป็นผักที่ทนแล้งได้ดีเด้อจ้า แล้วก็บ่ตายเด้อจ้า อันดับที่ 7 ก็คือข่าจ้า ข่านี่เราบ่ได้รดน้ำนะจ้า มันก็บ่ค่อยตายเด้อจ้า นี่ บางเหง้านี่ก็บ่ถืกน้ำก็บ่ตายเด้อจ้า ป่งหน่อขึ้นมาใหม่เด้อจ้า งามบักคักเลยจ้า คันเราบำรุงรดน้ำ มันก็จะป่งหน่อเยอะกว่านี้เด้อจ้า อันนี้บ่ค่อยได้รดน้ำนะจ้า แต่ว่าก็บ่ตาย ทนแล้งนะจ้า อันดับที่ 8 ก็คือตะไคร้จ้า นี่ตะไคร้ปลูกไว้ บ่ค่อยได้รดน้ำนะจ้า แต่ว่าก็แตกกองามนะจ้า จ้า ทนแล้งได้ดีเด้อจ้า อันดับที่ 9 ก็คือหมากหุ่งจ้า หมากหุ่งก็ปลูกง่ายนะจ้า เราบ่ต้องรดน้ำดู๋นะจ้า นี่จ้า ทนแล้งคือกันจ้า อันดับที่ 10 ก็คือผักแป้นบ้านเฮาล่ะจ้า นี่จ้า ผักแป้น ผักแป้นอันนี้ไก่หัวตะปลูกได้ประมาณเกือบเดือนแล้วจ้า นี่ ไก่ย้ายมาปลูกใหม่แล้วจ้า ก็ปลูกเทื่อเดียวเด้อจ้า เฮาบ่ได้ปลูกดู๋เด้อจ้า ผักแป้นนี่เป็นผักที่ทนแล้งได้ดีที่สุดเด้อจ้า เราบ่ต้องรดน้ำบ่อยเด้อจ้า ก็บ่ตายเด้อจ้า อันนี้เป็นอันดับที่ 10 ที่ไก่คิดว่าในสวนนี่ ที่ไก่ปลูกมานี่ ทนนะจ้า ไก่ก็เลือกเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะจ้า นี่จ้า ผักแป้น เวลาเราจะเอามาเฮ็ดอาหารหรือว่าผัดใส่เส้นหมี่ซี้ เราก็ตัดเหง้าให้มันจำเหง้าเด้อจ้า แล้วมันสิโป่งใหม่เด้อจ้า หรือว่าสิเอาไปคั้นส้มก็ได้จ้า ตัดถึงจำเหง้าเด้อจ้า โป่งขึ้นมาใหม่เด้อจ้า บ่ได้ปลูกดู๋เด้อจ้า ปลูกครั้งเดียวนี่ อยู่ได้เป็นปี หลายปีเลยจ้า ผักแป้น สำหรับมื้อนี้ไก่ก็เอาผัก 10 ชนิดนะจ้า ที่ปลูกง่าย ทนแดด ทนฝน แล้วก็ทนแล้งนะจ้า มาฝากเพื่อนๆกันนะจ้า คันผู้ใดมักฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะจ้า สำหรับคนที่รักในการปลูกผักนะจ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า